สวัสดีค่ะ พบกับเต้งหนาว channel อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาอัปเดตในส่วนของของรางวัลเนาะสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ การออมเงินเนาะ สองพันยี่สิบ My Challenge นะคะ ออมเงินวันละ ยี่สิบ บาทเป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ก็ตอนนี้ก็เลยครึ่งปีมาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าของรางวัลที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับผู้ที่จะชนะเลิศนะคะ ในการออมเงินมากที่สุดนะคะ คนแล้วก็คนที่ออมแบงค์ร้อยมากที่สุด แบงค์ห้าสิบมากที่สุด แล้วก็แบงค์ยี่สิบมากที่สุดเนาะ รวมแม้กระทั่งคนที่ออมเหรียญมากที่สุดก็ได้รางวัลเหมือนกันนะคะ ก็เราได้มีการคัดสรรแล้วก็เตรียมของรางวัลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ โอเค จบกันแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของรางวัลเนาะก็เพื่อนๆอย่าลืมออมตังกันด้วยนะคะ มีน้อยออมน้อยมีเยอะออมเยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเต้งหนาว channel ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย